นะครับหมายเลข27คุณจะได้ชูลูกโทษ1ครั้งครับ
โอ้โห จริงครับ อย่างที่พี่สวนนั้นเจิมไว้ว่า100%น้องลงแน่นอน ตอมแล้วแหวกไปแล้ว
ไว้ทีมขึ้นมา21 23สบาย สบายบอลไปหน่อยครับจอแจ้ง คุณบอกสวยแล้วสวย
จะเป็นการได้เปิดเกมบุกเข้าไปของทางแบล็คทีมนะครับ จากโอ้โหแบกเอ็กโอ้โหโดนแย่งไปดื้อๆเลยครับวิน รอเพื่อนรอตอมเข้ามาใกล้ๆเอาไงดีครับโยกหาเหลี่ยมยิงก็ได้ให้โทมัสโอ้ย ไม่ลงครับ
ถือว่าได้ฟาวล์นะครับจังหวะขึ้นทำงานของน้องโทมัสครับโดนฟาวล์ไปไหม ได้ลูกโทษไหมไม่ได้เปิดบอลจากด้านนอกครับเป็นแค่การเปิดบอลเข้าไปเล่นเท่านั้นนะครับเพราะผู้ตัดสินบอกว่าไม่ใช่ฟาวล์จังหวะทำคะแนนนะครับ ตุนโยกมาทางซ้ายครับอ้าวหลุดมือนิดนึงแต่ยังประคองไว้ได้ให้มาที่จอแจ้งอดีต MVP มาแล้วลูกนี้ ตีเสมอแล้วนี่ไม่ธรรมดาครับโทมัสยิงเดือนครับตอนนี้แบล็กทีมโดนไล่ขึ้นมานะครับ บอลอยู่ที่ไวท์ทีมครับโดยอะตอม ออกไปขวา มาซ้ายอีกทีแล้วจะให้เพื่อนมาที่น้องแจมครับนี่ลงมาใหม่ครับแจมสลับมาทางซ้ายให้โทมัสติดจอแจ้งสะบัดเข้ามาด้านในผู้ตัดสินบอกเหยียบเส้นออกไปแล้วครับ
จะเป็นการของทางทีมไว้นะครับ 0.1เนี่ย มันช็อตคล็อกมันน้อยเหลือเกินครับ
แค่เท่านั้น